Sculptra เงี้ยเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ที่คนก็คือยังสงสัยว่า เอ๊ะมันจะเห็นผลเมื่อไรฉีดไปแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบว่า firm ขึ้นเลยไหมและเห็นทำไมต้องมาฉีดหลายๆรอบอะไรเงี้ยค่ะ
ตัว Sculptra นะคะ หมอจะแนะนำเนาะให้ฉีดตามอายุเลย เราจะรู้ว่าเราฉีดจำนวนกี่ขวด ให้หารด้วยจำนวน สิบ เช่นเราอายุ สี่สิบ ให้หารด้วย สิบ ก็คือฉีดทั้งหมด สี่ ขวด ในแต่ละ session ในแต่ละครั้งอะค่ะ อย่าง สี่สิบ ฉีด สี่ ขวดเนาะ อาจจะฉีดครั้งแรก สอง ขวด ครั้งที่สอง สอง ขวดก็ได้ หรือจะแบ่งเป็น สาม ครั้ง ก็คือครั้งแรก สอง ขวด ครั้งที่สอง หนึ่ง ขวด ครั้งที่สาม หนึ่ง ขวด อย่างนี้ก็ได้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากกว่า ในคนที่อายุค่อนข้างเยอะอะค่ะ ก็จะจำเป็นที่จะต้องใช้ Sculptra ในการสร้างคอลลาเจนมากกว่า ก็เลยต้องฉีดหลายขวดนิดนึง โดยปกตินะคะ หลังฉีดครั้งแรกจะเห็นผลหลังฉีดประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นกับอายุด้วยเนาะ ขึ้นกับ ปัญหาที่คนไข้มีด้วยอะค่ะ ถ้าปัญหาไม่ได้เยอะมาก ครั้งแรกเห็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์.